เฟียสไปไหนน่ะ
เจ้าทะเล
ใจเย็นจะไปบวกกับมันแล้วเหรอ
มันต้องอ้อมโขดหินเนี่ยของผมอะ
คุณจะไปบวกกับมันแล้วเหรอ
เอ้า ผมสองคนก็บวกมาแล้วฮะ
คุณดูสภาพผมก่อน ที่ผมต้องคอยเก็บ stamina ไว้เพื่อไม่ให้ตัวเองจมน้ำตายห่านะ
ชิบหายแล้ว
เนี่ย สองสามก้อนเลย
ผ่านหม่องเจอโทร
ก็ลื
<laughs>
มคราฟธนูใหม่ให้เลย
ได้แล้วใช่ไหม
เมื่อกี้พานหม่องไม่ได้มากับเราแค่แม่งยังกับก็อดซิลล่าไมนัส <laughs> ขี่เรือ ยิงโทไอ้สัส
ผมเข้าไปไม่ได้เลย
ชิบหายแล้วกูต้องมาสู้บนสันเขา อย่ายิงนะผม
ผมยิงมันไม่ยิงครับ
เออ แม่งมีหน่วยยิงสนับสนุนจากระยะไกลด้วย โอ้โอ้เฟียสเห็นแล้วเห็นแล้ว อยู่ข้างล่างผม เก็บเนื้อเลย มีไหมอะแถวเนี้ยไม่เห็นเจอเลย
นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ สองก้อน
กำลังไปช่วย เอ้ยเจอนี่อีกก้อนหนึ่งอะ ได้แล้วเหรอตัวนั้นอะ
จมน้ำเหมือน
เอาจมน้ำไปแล้วเหรอ
จมน้ำ
เออ ดีบุกนี่ late game มาเราต้องการมันอีกไหมเนี่ย
ไม่ค่อย
มีดีบุกตรงนี้กัน
ส่วนมากเอาทองแดงมาผสมเนี่ย
เมื่อไหร่มันยับระบบดำน้ำมาไว้สัตว์
อยู่ใต้ท้องเรือเนี่ย
ตายดิ มีอีกเหรอ
นู่นนู่นฝั่งนู้น แต่พระอาทิตย์จะตกแล้ว
เออ
ขุดรอบนี้เราก็กลับ
โอ้โหเหี้ยมึงขึ้นน้ำพอดีด้วย เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ หนึ่ง โอเคเพชรกลับขับเรือไปเอาเลยมีดีบุกอยู่ตรงนั้นก้อนหนึ่งด้วยนะ
มันจะเลี้ยวไม่ได้ฮะ
โอ้ยธนูพังพอดีเลย สวย
เปิดประตูปีให้เปียกหน่อยมงคล
โอ้ ว้าว จะเข้ามาใน dungeon เลยใช่ไหม
พร้อมยังอ่ะ
พร้อม
พร้อมยังกด ready ยัง
ready แล้ว
มีพลธนูกี่คน
ไม่รู้
ผบจะจุกไหม
แอบแบเรียนี่
หรือจะให้กูจุกโชว์ให้ดูก่อน
อ้าว ยังไม่เข้ามากันเหรอ
อ้าว
ไอ้เหี้ยมันก็ดูแบบสิว่าเขายืนกันตรงไหนกันไอ้ชิบหายเอ้ยเหี้ยไอ้สอง
อ้าว อะไรอะ
มึงไม่บอกด้วยว่าแม่งอยู่หน้าเท่าไอ้สัสเลย
อ้าว ออกเลยตาเถาออกเลยออกเลยออกไป
เอ้า
กูเข้ามาคือมันจะฟาดผบใช่ไหมแต่กูเข้ามาทีหลังกูเข้ามากูโดนฟาดตายเลยไอ้สัส
เหี้ยตาเถาทำอะไรลงไปวะ ไม่เข้าเลย
มากูจุกให้
ต้องยิงหัว ต้องยิงหัว
จุกให้ เออแล้วถือธนูยิงหลังเลย แกพาจุกเลย
รีเตมิน่า
จะมี stamina
ระวังมันหันหลังนั่น
ยันซิเล เดีย
อีกคือ โดนเตะบ่อยไม่ได้เตะไม่ได้น้อยไม่เตะเข้า เกิดมากูมาจู้กันเลย
Headshot เรียบร้อย
หมอย สีทองเก็บของแล้ว
ยันซินเดอิสเบเลีย
บูมระเบิดไปโกโก้คัน
เก็บของในถ้ำยัง
เก็บแล้วครับ
หมดแล้วครับ
มีอำพันตกอยู่บนพื้น มีมุกพัน
เราสร้างบ้านอย่างนี้ได้ไหมวะ
ได้มีกล่องอยู่ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้
ห้ามใช่ไหม อ๋อมันไอ้นี่มันจะโกง เพราะมันจะเลทเราไม่ได้ อุ้ยแม่งรู้มากว่ะ
ไอ้กัปตัน
มันกันกลัวเรา
นี่นี่นี่
หนี
ผมได้
เออ
ไอ้เหี้ยนี่ดูดไปหมดเลย
ทับทิมมา
เดี๋ยวเอาคืนเอาคืนเอาคืน เอานี่อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
ได้อยู่ได้ได้ อะไรเนี่ยยาสุโอะ เพิ่งสังเกตเนี่ยเห็นผมยาสุโอะ
เดียน ลิงอินเดียน
My blood is your
เปียดผ้าคลุมโชว์ผมได้ยังอ่ะหรือต้องไปล่าโทรมาเพิ่ม
เดี๋ยวครับให้เลย
จะได้ครบชุดสักที
เอาดีบุกไปทำเป็นอันนี้ได้ไหมเนี่ยไอพวก
ไอ้บุกทำอะไรไม่ได้เลยเกมนี้นอกจากเอาไปผสม
ว่า โอเค
ดีบุกจริงๆก็ทำอะไรเหี้ยอะไรไม่ได้เหมือนกัน
เฮ้ย
จะทำอะไรไม่ได้หรอกทำได้แค่อย่างเดียวคือมองดูเขาจากอุ้ย
เฮ้ยประตูเปิดแม่งเดินเข้ามา ได้
อุ๊ย
มีใครอยากได้หนังโทรเพิ่มไหม
มี
โอเค
เป็นไง
เดี๋ยวล่าให้ เฮ้ยกูได้ครบเซตแล้ว
เฮียนี่มันโทสเลเยอร์นี่วะ
ไม่อยากเป็นโทสเลเยอร์อยากเป็นมิวสเลเยอร์
คุณไม่ใช่มีฟสเลเยอร์คุณยังไม่ได้ครึ่ง พุซซี่สเลเยอร์
เป็นคิดสเลเยอร์ไง
คุณกัดใหม่
เอ็กทีจิ
แอมฟิเบียน แอมฟิเบียอสอล
MPBS
หนึ่ง
Alright.
ฮูรา
เออ
เดี๋ยวไอ้พวกเห็ดนี่มันเพิ่มไอ้นี่ใช่ไหมเออะไรนะ
สเตมิน่า
stamina ใช่ไหมจะได้เก็บไว้เผื่อเราต้องว่ายน้ำข้าม
ไม่ใช่เนื้อเบอร์รี่ก็ได้
อะไรที่เป็นผักอะเพิ่ม stamina หมด
อะไรที่ไม่ใช่เนื้อ
เนื้อนี่เพิ่มเลือดเดียว
เป็นว่านิดหน่อยแต่เลือดเยอะ
เฮ้ยหลุดระยะของมันนี่คือเท่าไหร่วะเฮียแม่งตามตั้งแต่บ้านใหญ่บ้านใหญ่
เออ
เดี๋ยวขอเตรียมงานมารับด้วยครับ
รับไม่ได้เว้ย
ใครมันล่อโทรไปตรงนู้นวะ
เออ
ดูซิระดับ skill ตอนนี้ของผมอยู่ที่อะไรวิ่งอยู่ที่1หมัดอยู่ที่6กระโดดอยู่ที่12การย่องอยู่ที่8ดาบอยู่9กระบอง10ป้องกัน1ว่ายน้ำ4ขวาน 23ตัดไม้14อีเตอร์40ธนู7มีด0หอก0
เออ กูเลิกนับเลยเหี้ยกูตายบ่อยชิบหาย เออ
พานหมองนี่ธนูไปไหนแล้ววะเนี่ยเท่าไหร่แล้ววะเนี่ย
ธนูผมเหรอ26
ตายบ่อยตายบ่อย
อีมาได้เนาะ
เออ
ตาดูหน้าจอกูดิ
แบบ
ยิงฟรีอีสปอร์ตแต่
เออเอาดิ
มันมีคนอยู่บนป้อมเว้ยแล้วโทรแม่งก็สนใจแต่ไอ้บนป้อม อ่ะสนใจกูแหละ
โอ้โหตกป่องนี้ตายเลยนะเนี่ย
เออออกไม่ได้
ไอ้เหี้ยแล้วถ้าเกิดผมกลับบ้านไม่ทำนี่ผมโอ้เหี้ยผมควรปฏิบัติยังไง
Alright
คุย
เอาแหละเชื่อตัวเอง ทางนั้นเราจะไม่ไปอีกแล้วนะเพราะเราจะไม่สำรวจทางนั้นมึงอยากสำรวจมึงไปทางทิศตะวันตก มึงอย่าไปทางตะวันออกไอ้สัส
ข้ามน้ำไปฝั่งนู้นเลยเหรอ
จะทำอะไรให้คิดถึงตอนตัวเองต้องมากู้ศพแพ้
เชี่ยเจอโทรสามตัวเลยวะ
Alright
เอาพังเลย
เออ
แล้วผมสามารถ craft พวกแคมป์ไฟนี่ยังไงผมต้องใช้พวกค้อนหรืออะไรพวกนี้เหรอ
อืมโดนไปทีนึง พลาดพลาดพลาด
ไม่สมมุติว่าผมจะสร้างสมมุติว่าผมจะสร้างพวก
เออ พวกอะไรนะเสียงขาด
ถ้าผมจะสร้างพวกของสิ่งของอะไรพวกเนี้ยโต๊ะค้าพวกอะไรเงี้ย
ถือค้อนก่อน
ถ้าอยากจะซ่อมอะไร craft อะไรต้องปิดที่ก่อนนะถ้าเป็นบ้านเล็ก
อยากคราฟต้องอยู่ใต้หลังคา
ๆทำที่ปิด ทำที่ปิด
แค่อยู่ใต้หลังคาก็พอ
เขาบอกเขาจะมาตอน5 โมงนะเจ้านั้นขาดแรงงานเลยเนี่ย
ไป ใครวะบอก5 โมง
ใครอ่ะ
ใคร
ใครนะ อ่าวินเทอร์
เหรอ
เออ
บอกตอนไหนวะ
ก็บอกเดี๋ยว5 โมงเข้ามา
เหรอ
เดี๋ยวผมนอนบ้านเก่านะ
นอนบ้าน บ้านแรก
อืมเฮียเฟียสมาบ้านเก่า คือตอนนี้เราต้องเน้นไปสำรวจเอลเดอร์เหรอ
มึงอยากได้เหล็กมึงต้องทำตามที่กูบอกแค่นั้นแหละ
The fuck
มึงกำลังทำเสียเวลาตัวเองและทุกคนอื่นอยู่ไอ้เหี้ย คืออยากเรียนรู้อ่ะไปทางตะวันตกแล้วมาสร้างบ้านกับพวกกูนี่ กูจะให้มึงสร้างเลย
I don't want I
มึงทำตรงข้ามกับสิ่งที่มึงจะเกิดประโยชน์ไอ้เหี้ย มึงอยากได้เหล็กมึงก็แค่ <laughs> ฟังคำแนะนำจาก เอ้ยราสเบอร์รี่เป็นร้านอะไรยัดแม่
ได้ทำแล้ว
มาทำไปแล้วเหรอ ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวแล้ว มาร์กเลยก็ได้
มาร์กกับเดี๋ยวกูมาร์กอีก
ตายอีกรอบไปวิ่งมาใหม่
อยู่ใกล้บ้านไหมล่ะ
บ้านเนี้ย
เอออยู่ใกล้ด้วยฮะ
บ้านเนี้ย
ไอคนงานมาเก็บเบอร์รี่กินเนี่ย
โอ้ตรงนี้ก็มีพุ่มหนึ่ง ข้างบ้านเลยเนี่ย
เออทันเนี่ยบ้าน
นี่แคมป์ศพกูใช่ไหม เขามีขวานว่ะ
มีขวานธรรมดา
งั้นกูตัดตรงนั้นก่อนมาช่วยกูเคลียร์ทางหน่อย
สักครู่สักครู่ขอเก็บเนื้อสัตว์ตรงนี้ก่อน เมื่อกี้เจอหมูป่า 20 ตัวลุม
ให้ก็เป็นคนสร้างบ้านไปเลย ไม่ต้องอลังการเป็นแค่จุด save แค่นั้นแหละ
พรุ่งนี้ผมจะเอาวาร์ปไป แบบไหนฮะ
โอ้ยโอ้ยเกือบตายรอบสอง
แล้วก็ช่วยกันทำคุณอยากได้แผนแบบไหน แล้วก็
เอาให้มัน
บาบิโลนอะ
เอาให้มันคล้ายๆเมื่อกี้อ่ะหรือมึงจะทำบาบิโลนก็เรื่องของมึงเลยถ้ามึงยังไม่อยากได้เหล็กในตอนนี้
เหี้ย บาบิโลนทำไมกูต้องทำบาบิโลนด้วย
อันนี้ต้องการอะไรครับขอคำถามหน่อยขอคำตอบหน่อย
อยากได้งานนะ
ต้องการให้เธอกลับมา
อยากได้งานไปเคลียร์แหละเคลียร์รอบๆต้นไม้อะเข้าใจไหม
โรเจอร์
แล้วก็เอาไม้ธรรมดาใส่กล่องคาบกล่องไว้ไหมฝากด้วย
แล้ว
ไม่ต้องไม่เอาแกมาแล้วตัดแถวนี้พอเหลือเฟือละ
ทำไมบันไดมันลอยวะ
ที่นี่กูเงี้ยได้ต่อเลย อ๋อโอเคโอเคโอเคคือรู้แล้วรู้
เอาไว้ทำอะไรวะเนี่ยตบเถาอะ
อันนี้บันไดผิดใช่ไหม
ปีนมาเฉย
โอเคคือเราต้องทำงี้ก่อน
เอาไว้ส่องเรื่องชาวบ้านจะช่องเขา
ๆ <laughs> มาเนี่ยชาวบ้านอะเต็มเลยเนี่ยโดนเลดโดนเลดโดนเลด
เอาเฮ้ย
มันมีเหี้ยอะไรให้มึงเลดวะเนี่ย มีแต่บ้านทรงไทยเนี่ยโอ้ย
ที่บ้านลงไป
กูไม่ได้กินอาหารไอ้เหี้ย
กูก็ไม่ได้แดก โอ้ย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 พิษพิษโอ้ยโอ้ย
อย่าต่อสู้เพื่อลูกเพื่อลูกหลานเพื่อลูกหลาน
โอ้ข้างหลังเต็มเลยเนี่ยตามใครอะ
ตามผม
บ้านหนึ่ง
กูนี่แหละตามแต่กูเลยพวกเหี้ยเนี่ย
ยี่ชิตัน เออเออ หมูหมู
อาร์เบอร์สติม
หมู
ดูดูดู
คุณลากมาให้ประมาณ8ตัวนะอยู่ในป่าตอนนี้
ไหนวะ
บะเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหจิบ
เนี่ยตัวใหญ่มา
ดูดูดูสวิตช์ ดู
อาสุนา
ดูดู ผมบอกอาร์เซนอลไปเหี้ยกูแพรรี่ เอ้ยหรือกูเป็นอสุนะวะกูแพรรี่ พอจิ้มต่อแม่งเป็นคิริโตะเลยอะพอ
เคลียร์กันไวๆหน่อยเคลียร์กันไวๆหน่อยเคลียร์กันไวๆหน่อยได้โปรด
หมดแล้ว
นู่นนู่นอยู่นู่น
ได้โปรด
หมดแล้วหมด
มาหากู
ตามเป็นฝูงเลยแหละ
แล้ว
มาหากูมาหา
นู่นน่ะ
มึงก็มาหาพวกกู
กู มาหากูกูล่าให้อ่ะเอาเลยอ่ะ เต็มที่
เนี่ยเดี๋ยวกูแพรรี่ให้รอสวิช โอ้ยโอ้ย เยอะเกิน คายาบะไม่สามารถถือโล่สู้ได้โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยเอาไอ้ตัวยิวก่อนไอ้สัตว์ไม่งั้นมันไม่ตายสักที
กำลังเก็บให้อยู่
ไอ้เหี้ยแพ้
โอ้ย เหลือสีแล้ว
รีเตมิน่ารีเตมิน่า
จับมันแยกก่อนไม่งั้นเคลียร์ยากไอ้สัตว์ ไม่มีรีเลือด
ตาย
รีเลือดตายยังตายแล้วใช่ไหม
ตายแล้วถ้ารีเลือดตายแล้ว
stamina
ตึง อาสึนะตัวแตกไอ้
ไปละไอ้เหี้ย ใครจะมาไม่สามารถ โลสุดได้
โลจีเอ็มก็ไม่สามารถกันได้เหี้ย
ใครจะมา ไอ้เหี้ย
ใครจะบะ กับไอ้เนี่ย กับคิริโตะเนี่ย
โด นคิ
ถือดาบ
ริโตะล่างต้นไม้ อยู่ไหนวะไอ้เหี้ย
ใครจะมา ใครจะมาไม่มีตัวเปล่า
ไอ้บัตรแก้ผ้า
ไออันนี้คายาบะตอนที่ยังไม่เป็นหัวหน้ากิลด์
ไอ้เหี้ย
ยังเป็นเด็กโปอยู่
ไม่ ไม่บอกเลยว่ายาจกไอ้